สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Kaidee Auto Flash Sale รายการที่เราจะนำเต็นท์รถมือสองชื่อดังมาแจกโปรสายฟ้าแลบใน สามสิบ วินาทีต่อคันค่ะ และตอนนี้นะคะได้อยู่ที่ประหยัดยนต์เต็นท์รถชื่อดังย่านรามอินทรากมเจ็ดและตอนนี้ค่ะได้อยู่กับทีมงานของที่นี่แล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่เปรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่เปรมคะพี่เปรมมีเวลาคันละ
ครับผม ครับ
สามสิบ วินาทีพร้อมไหมคะ
พร้อมครับผม
ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
ครับผม ครับคันนี้นะครับเป็น Honda Accord นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล นะครับผมปี สองพันยี่สิบ นะครับจุดเด่นคันนี้ก็คือเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ที่ใส่เทอร์โบเข้าไปเป็นรถใหญ่นะครับผมที่สมรรถภาพรวดเร็วแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับได้ถึง สิบหกจุดห้า กิโลลิตรเลยนะครับผมจัดโปรพิเศษอยู่นะครับผมราคาเนี้ยราคาเต็ม หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เราลดไปเลย สามหมื่น บาทนะครับเป็น หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่น บาทถ้วนเลยนะครับฟรีค่าโอนอากรค่าภาษีพรบต่างๆทางร้านดำเนินการให้ครับผมลดไปเลยครับ สามหมื่น เรามาต่อคันที่สองเลยนะครับเป็น Mercedes-Benz จี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับผมซึ่งคันนี้ก็จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับจุดเด่นของคันนี้ก็คือเป็นรถเล็กที่หรูหราสบายสปอร์ตนะครับผมเหมาะสำหรับสาวๆหรือหนุ่มๆท่านใดที่ต้องการรถเล็กกระทัดรัดและรวดเร็วนะครับผมซึ่งคันนี้นะครับราคาที่ร้านตั้งไว้ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท เราจัดโปรลดไปเลย สี่หมื่น ครับผมเหลือเพียง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทลดไปเลย สี่หมื่น บาทครับผม ต่อมาคันที่สามเลยนะครับคันนี้เป็นซีรีส์ห้านะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสามศูนย์ อี ตัว M Sport นะครับรถปี สิบแปด จดทะเบียนปี สิบเก้า นะครับไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน คันนี้จะเป็นรถที่ใหญ่มากครับแล้วก็สปอร์ตเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเพราะว่าเป็นตัว Plug-in Hybrid นะครับผมคันนี้ราคาเต็มๆอยู่ที่ สี่ ล้านกว่าบาทแล้วเจ้าของเก่าก็ยังมี warranty มี บี เอส ไอ ถึงปี หกแปด อีกคันนี้ตั้งไว้ที่สองล้านสี่ สองล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทลดไปเลย ห้าหมื่น บาทครับผมเป็นสองล้านสี่ถ้วนครับ
หมดเวลาค่ะโปรเด็ดแบบนี้นะคะเรียกว่ามีกระเป๋าตังค์สั่นแน่นอน
ครับผม
ถ้าใครสนใจติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
รามอินทรากมเจ็ดนะครับผมตลาดรถยนต์ออโต้คาซ่าล็อก บี สองทับหนึ่งถึงสองทับสี่ครับผม
สำหรับ อี พี หน้าเราจะมีโปรฟ้าแลบจากดีลเลอร์ไหนนะคะ ติดตามได้ใน Kaidee Auto ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลากันไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย